สวัสดีค่ะ เลขเด่นดวงดีกับอาจารย์ศรีเมืองเอกนะคะ เราก็มาพบกันเช่นเคยทุกๆ 15 วัน วันที่ 30 ธันวาจะมาดูว่าท่านไหนนั้นมีโชคกันบ้าง ลูกเต๋าของแม่ผีเสื้อสมุทรอุเยอเยปะชดะอุเยอเยปะชดะอุเยอเยปะชดะซื้อตัวไหนขอให้ปะขอให้โดนขอให้รวยนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันอาทิตย์โชคจะได้จากพระราหู พระราหูค้นทรัพย์นะคะ หรือท่านไปขอพรพระราหูจะได้จากเสี่ยงเซียมซีจะได้จากขันน้ำมนต์จะได้จากตัวเลขที่ท่านไปขอพรมา หรือนางไม้นางตะเคียนใกล้วัดใกล้บ้านที่มีต้นตะเคียนมีต้นนางไม้ก็ได้เช่นกัน ท่านซื้อของเข้าบ้าน กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าของชิ้นใหญ่ตู้เย็นเตารีดอะไรก็ตามนะคะ มันจะมี number มันจะมีตัวเลขอยู่ก็ลอง ติดไว้เผื่อจะได้โชคจากตรงนั้น เลขเด่นนั้นมี1มี5มี2 3ตัวมา1ตัวสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันจันทร์โชคจะได้จากอายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่นะคะ หรือคุณป้าก็ได้ คุณน้าก็ได้ คุณอาก็ได้ หรือเจ้านายที่เป็นผู้หญิงที่ท่านรัก บางคนบอกไม่มีแม่ไม่เจอมาตั้งแต่เกิด ใครก็ได้ที่ท่านรักนะคะ ที่เป็นผู้หญิงแม่น้าแม่เลี้ยงได้หมด เจ้าที่บ้านให้โชค จุดธูปสั้นธูปยาว เป็นตัวโค้งเป็นตัวงอได้หมดนะคะ หรือเลขที่บ้านให้โชคก็ได้เช่นกันค่ะ ท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านมีอยู่ เบอร์ไหนยังไม่ออกก็ลองตามไว้นะคะ เลขนั้นมี3มี1มี6 3ตัวมา1ตัวสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันอังคารโชคจะได้จากอายุแฟนพศเกิดแฟน อายุตัวเองพศเกิดตัวเอง เลขที่บ้าน เลขบัตรทำงานได้หมดนะคะ เลขที่บ้าน เลขบัตรทำงาน ท้ายเบอร์โทรศัพท์ ถ้าซื้อมาใหม่ก็อาจจะได้เบอร์นั้นเบอร์ล่าสุด ถ้ามีเบอร์เดียวก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเวลาอาจารย์จัดเบอร์จะต้องจับเป็นคู่ๆอยู่แล้ว คู่ไหนออกแล้ว คู่ไหนยังไม่ออกก็จัดไปนะคะ เลขนั้นมี6มี8มี4 3ตัวมา1ตัวนะคะ วันพุธกลางวันโชคจะได้จากไหนอย่างไร วันพุธกลางวันเลขรถค่ะ รถเก่ารถใหม่ได้หมดนะคะ รถที่ไปเฉี่ยวไปชนมา บางท่านมีหลายคันไปเฉี่ยวไปชนมาก็เลขรถคันนั้น หรือไม่มีรถเลย นั่งวินมอเตอร์ไซค์นั่งแท็กซี่ นั่งรถตู้ รถทัวร์ รถอะไรก็ตาม หรือไปเจอรถอุบัติเหตุต่อหน้าต่อตาตามถนนหนทางก็ลองติดไว้นะคะ เด็กบอกกุมารให้เขียน0ถึง 9 นะคะใส่แบบนี้ถ้ามีเด็กให้เด็กหยิบถ้าไม่มีเด็กถ้าเป็นกุมารตัวคุณเองหยิบเองนะคะขอกุมารดลจิตดลใจให้ได้ตัวเลขแล้วก็เลขนั้นมี7มี0มี7มี0มี2 3ตัวมา1ตัวพุธกลางคืนนะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไรพุธกลางคืนโชคจะได้จากรถใหม่รถใหม่รถป้ายแดงนะคะใครที่ผ่านหน้าบ้านเราใครที่มาจอดหน้าบ้านเราได้หมดนะคะแล้วก็ถ้าท่านไปซื้อรถป้ายแดงลอตเตอรี่ไกลๆบ้านนะคะในวัดเวลาท่านไปไหว้พระจะได้จากเลขรถหรือไปงานศพอายุฝาโลงนะคะคนที่เสียชีวิตก็จะได้จากตรงนั้นเช่นกันนะคะเลขนั้นมี1มี9มี3 3ตัวมา1ตัวค่ะ วันพฤหัสบดีโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพฤหัสโชคนั้นจะได้จากความฝันจะได้จากความฝันฝันคนตายก็อายุคนตายฝันคนเป็นไปถามเขาว่าอายุเท่าไหร่อย่างไรนะคะฝันผีบอกห้ามบอกใครเอาขึ้นแต้มเอาลงแต้มเขาบอกผีบอกบนคนบอกล่างนะคะจะได้จากความฝันหรือผู้หญิงที่อยู่ในบ้านตัวเล็กๆให้โชคบนหิ้งมีแม่อุมามีพระแม่กวนอิมหรือองค์อะไรที่เป็นเทพก็จะได้จากตรงนั้นเช่นกันนะคะถ้าไปวัดไปถือศีลไปบวชแม่ชีอาจจะให้โชคก็ได้เลขนั้นมี1มี8มี2 3ตัวมา1ตัวค่ะ สำหรับวันศุกร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันศุกร์โชคจะได้จากเลขที่บ้านเลขที่บ้านเลขรถเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์บ้านที่ท่านนอนนะคะบ้านเจ้านายหรือโรงงานที่ท่านอยู่ที่ท่านนอนได้หมดนะคะหรือท่านไปหาแม่ต่างจังหวัดซื้อเลขที่ท่านไปนอนก็ได้แล้วก็โทรศัพท์ท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านที่ซื้อมาใหม่หรือไม่อายุพ่อพศเกิดพ่อถ้าคุณพ่ออยู่นะคะขอพรเนาะถ้าคุณพ่อไม่อยู่ซื้ออายุฝาโลงตอนที่ท่านเสียก็ได้เช่นกันเจ้านายก็ได้เจ้านายที่ท่านรักหรือลุงก็ได้เช่นกันเลขมี1มี0มี4 3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันเสาร์โชคจะได้จากการที่ท่านไปทำบุญมาท่านไปทำบุญที่วัดไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่เพื่อนตัวเองได้หมดขันน้ำมนต์เสี่ยงซิมซีแล้วก็คนท้องให้โชคผู้หญิงขาวอวบให้โชคเลขรถให้โชคเลขรถของท่านเองนะคะมีกี่คันคันไหนออกแล้วคันไหนไม่ออกก็ รถคันนั้นนะคะเลขนั้นมี5มี2มี1 3ตัวมา1ตัวค่ะเลขที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้แล้วนะคะบนเด่น1เด่น3รอง8ดับ4ชนเด่นคำว่าดับ4ชนเด่นมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มาก็ได้ข้างล่างเด่น4เด่น0รอง6ดับ9ชนเด่น เช่นกันค่ะ มีโอกาสมาแล้วก็ไม่มาก็ได้เช่นกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามอาจารย์มาโดยตลอด กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดใน YouTube บางท่านโทรมาดูดวง เปิดดวงกับอาจารย์ 300 ถามด้วยทุกเรื่อง 2 คำถาม 99 1 คำถาม 49 บาท บางท่านเข้าไปติดตามในเพจในกลุ่มปิด เอาคู่โต๊ดไปให้อาจารย์ทำก็เฮงๆรวยๆกันไป ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามอาจารย์ศรียังไม่หนีไปไหน เหนียวแน่น ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ วันที่ 30 ธันวาจะได้ไปปีใหม่กันอย่างสนุกสนานรื่นเริงนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ